ก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆน้องๆและ เอฟ ซี พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกทุกท่านนะฮะ วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้หยิบพระสมเด็จ วัดระฆังนะฮะพิมพ์เกศไชโย จำนวนสององค์นะฮะ นำมาทำคลิปให้ ทุกท่านได้เรียนรู้ไปกับลุงลพบุรีนะฮะ คิดว่าพระสมเด็จพิมพ์เกศไชโยวัดระฆัง ทั้งสององค์ พิมพ์นี้นะฮะ คงมีประโยชน์แก่ทุกๆท่านที่ได้ชมคลิปนี้แน่นอนนะ ที่ลุงลพบุรีบอกว่าที่มีประโยชน์เพราะว่า พระสมเด็จพิมพ์เกศไชโยนะทั้งสององค์นะที่ลุงลพบุรีนำมาทำคลิปนี้นะ มันจะเป็นเนื้อของวัดระฆังนะ นี่คือข้อแตกต่างที่เราดูได้ง่ายนะ คลิปหน้าลุงลพบุรี จะนำของ พิมพ์เกศไชโยหรือว่าวัดเกศไชโยนะ มาทำคู่กับวัดระฆังให้ดูนะมันจะได้ดูชัดเจนนะว่ารู้ ว่านะฮะ พิมพ์เกศไชโยเนื้อเป็นยังไงนะหรือว่าที่เขาเรียกว่า สร้าง แล้วใส่กุที่วัดเกศไชโยนะที่หลวงปู่ท่านนำไป สร้างใส่ไว้นะ ก็ตามประวัติก็มันมีอยู่ส่วนหนึ่งนะที่ ได้นำเอาพระ วัดระฆังนะไปใส่ ใน เขาเรียกว่าในกลุ่มของวัดเกศไชโยด้วยนะ โอเคนะก็ นำมาคุยเล็กๆน้อยๆให้ฟังนะ ความแตกต่างนะการศึกษานะ พิมพ์นี้นะวันนี้นะเราจะชี้ให้เห็นว่านะ เป็นพิมพ์วัดระฆังนะไม่ใช่ พิมพ์วัดเกศไชโยนะสร้างที่วัดระฆังนะเพราะเนื้อมันเป็นเนื้อของวัดระฆังนะ อ่าโอเคนะเราก็มาดูลักษณะ พิมพ์นะมันก็เหมือนเหมือนกันนะพิมพ์ ขึ้นชื่อว่าพิมพ์เกศไชโยนะเนี่ย ก็เหมือนกันนะ แต่เนื้อมวลสารจะแตกต่างนะให้ท่านดูตรงนี้แค่นั้นเองนะ เนื้อมวลสารของวัดระฆังนะมันจะเป็น อัตลักษณ์และเอกลักษณ์โดยเฉพาะนะ ไม่ว่าท่านจะสร้างเป็นพระ พิมพ์อะไรนะ วัดระฆังนะ ก็คือวัดระฆังนะ มวลสารที่นำมาใส่และสร้างนะในพิมพ์พระ พิมพ์นั้นๆนะ ไม่ว่าเป็นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นเก้าชั้นนะ เนี่ยคือลักษณะพิเศษนะฮะ สำหรับองค์นี้นะเจ็ดชั้นนะเป็นพิมพ์เกศไชโยเจ็ดชั้น แต่เนื้อนะการสร้างนะเป็นของวัดระฆังนะฮะ เนี่ยคือความชัดเจนอยู่ตรงนี้นะ โอเคนะเราก็ดูกันนะ เนี่ยเราก็มาดูความเป็นจริงขององค์พระนะการหดเหี่ยวยุบยับย่นนะ เนี่ย เห็นไหม เนื้อนะการแห้งการเซ็ตตัวนะ เราก็คงจะดูคร่าวๆนะแบบนี้นะ ก็คงจะไม่เห็นชัดเจนมากนักนะฮะแต่เราก็ ดูเป็นพื้นฐานนะส่วน เห็นนะมวลสารนะเราจะเห็นนะมีสีสันนะผงสีเขียวมีนะ แล้วก็ผงสีขาวนะผงวิเศษนั่นเองนะ เห็นนะ แล้วก็กรวดสีเทานะเนี่ยผงสีฟ้านะ อันนี้คือลักษณะอัตลักษณ์ของวัดระฆังนะ ที่ในเนื้อมวลสารองค์พระนะ เห็นไหมเราจะเห็นเนี่ย คือ ลักษณะของวัดระฆังนะเนื้อวัดระฆังนะ ที่ สร้างอยู่ในพิมพ์ เกศไชโยนะ โอเคนะเราก็ดูคร่าวๆคราวนี้เราก็ มาดูด้านข้างมานะเนี่ย ด้านข้างเราก็จะเห็นฮะ มวลสารก็ผงสีเขียวนะพระกำแพงพระซุ้มกอนะก็เหมือนเหมือนเดิมฮะ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะ มวลสารของหลวงปู่สมเด็จท่านนะแล้วก็เหล็กไหลนะเหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวงนะเนี่ยเห็นไหม เนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอแล้วผงสีเขียวสีฟ้าอะไรพวกนี้ ก็ ธรรมดาฮะวัดระฆังก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะเนี่ย เราก็ดูรอบๆนะเห็นไหมมุมทั้งสี่มุม เห็นไหมเราจะเห็นกรวดสีเทานะ เหล็กไหลไผ่ดำนะกรวดสีขาวนะผงสีเขียวนะผงวิเศษ นะ ผงวิเศษสีขาวของท่านนะแล้วก็ผงสีเหลืองอะไรพวกนี้ เนี่ยถ้าเราดูเราก็จะเห็นในตรงนี้นะคือลักษณะของวัดระฆังนะคืออัตลักษณ์วัดระฆังนั่นเองนะ อ่าโอเคนะเรา ก็ดูอันนี้เราก็มาดูอีกองค์หนึ่งนะลุงลพบุรีหยิบมาทำสององค์นะ สำหรับองค์นี้จะดูยากนิดหนึ่งนะเพราะว่านะ คนที่ครอบครองนะฮะ ลุงลพบุรีก็ไม่รู้ ว่าเริ่มต้นคนครอบครองคือใครนะ เป็นพระที่ถูกใช้ฝนทำยานะ เนี่ยเห็นไหม เราจะเห็นร่องรอยการลบการถูนะ การขัดนะ ก็คิดว่าพระองค์นี้นะ อยู่ในรุ่นยุค ปีสองสี่หนึ่งหกนะ ที่เกิดโรคห่านะ เห็นไหม เขาจึงได้นำพระสมเด็จนะเกศไชโยนะมาฝนนะ เป็นยารักษาโรคห่านะตามนิมิตของหลวงปู่สมเด็จท่านบอกนะให้เอาพระสมเด็จท่าน นะมา ฝนทำ เป็นน้ำพระพุทธมนต์นะแล้วก็รักษาโรคประพรมหรือว่าจะใช้ดื่มกินนะก็แล้วแต่ เห็นไหม เนี่ย เราดูตรงนี้ก็ดูอาจจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะเรามาดูด้านหลัง นะด้านหลัง จะถูกถูกฝนนะเนี่ยฝนจะเรียบเลยนะเห็นนะ เนี่ย เห็นนะ ถูกฝนจะเรียบลุ้นเลยนะจนเห็นมวลสารพุทโธนะ เห็นนะ เนี่ย ไม่ว่ามุมทั้งสี่มุมนะด้านหน้าองค์พระหลังองค์พระนะถูกฝนหมดนะเนี่ย เห็นนะ เราจะเห็นพระกำแพงพระซุ้มกอนะอันนี้เห็นนะ เนี่ย ถูกฝนไปด้วยนะ เนี่ยหมดเลยนะเนื้อ ดูแล้วเนื้อสวยนะองค์นี้ นะกรวดสีเทาอะไรต่างๆถูกฝนทักเกลี้ยงนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ กล้องขนาด พันเอ็กซ์ นะฮะ แล้วเราก็จะได้เห็น ความ จริงในเนื้อมวลสารขององค์พระนะ เราก็มาดูองค์นี้ก่อนนะ เนี่ยลักษณะวัดระฆังนะ เห็นไหมสีสันวันนะเนื้อฮะ หนึบฉ่ำนะ หนึบแกร่งหนึบนุ่มหนึบฉ่ำอะไรพวกนี้นะเนี่ยคือลักษณะ เอกลักษณ์และอัตลักษณ์เลยนะของวัดระฆังนะ เนื้อ ไม่ว่าจะไปสร้างพิมพ์อะไรนะ เห็นไหม เราจะเห็นคราบไข่หรือคราบแคลไซต์แล้วค่อนข้างจะเยอะนะ พอดูแล้วพระองค์นี้นะจะแก่พวกเขาเรียกว่า แก่ว่านนะหรือว่าผงเกสรนั่นเองนะ เห็นไหม นี่คือลักษณะเนื้อวัดระฆังนะ ก็จะเห็นนะความหนึบฉ่ำนะเหมือนเนื้อสังขยานะ เนี่ย เห็นไหม บางท่านก็จะว่าเอ๊ะมันมีด้วยเลยนะ เราศึกษากันที่องค์พระนะ แล้วคราวนี้เราก็ต้องมานึกดูว่า หลวงปู่ท่านสร้างนะมีทุกพิมพ์ครับ โอเคนะเราก็ไปดูกันใกล้ๆนะคราวนี้ เห็นไหมเนื้อวัดระฆัง เราจะเห็นผงมวลสารนะเราก็ต้องซูมมาดูกันนะเนี่ย เราดูคราบไข่นะนะการ ยุบหดเหี่ยวแห้งนะเห็นไหมแล้วมวลสารนะ ผงสีขาวนะผงวิเศษของท่านนั่นเองนะ การตึงยุบย่นหดเหี่ยวนะแล้วก็คราบไข่ คราบไข่ก็คือคราบ น้ำปูน้ำว่านนั่นเองนะเห็นไหม เป็นฟองเต้าหู้เลยนะหนาเลยนะเนี่ยนะคราบไข่ที่ออกมาตรงแอ่งนะเนี่ย แล้วเราก็จะเห็นเศษพระกำแพงพระซุ้มกอนะเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนื้อวัดระฆังนะเห็นไหมอัตลักษณ์ เนื้อความแห้งผงสีฟ้า เหล็กไหลนะพระกำแพงพระซุ้มกอนะเห็นไหม ผงสีฟ้านะ เนี่ยการแห้งหดเหี่ยวนะเหล็กไหลไฟดำนะ เนี่ยเป็นก้อนให้เราเห็นนะ เนี่ยผงสีฟ้าหรือว่าผงพระกำแพงพระซุ้มกออะไรต่างๆนะในเนื้อองค์พระนะ เห็นไหม ผงสีเขียวนะเห็นไหม เนี่ย ผงสีเหลืองนะการแห้งหดเหี่ยวนะยุบยับย่นนะ เนื้อหนึบนะเนื้อหนึบนุ่มนะ หนึบนุ่มหนึบแกร่งอะไรวะเนี้ยหนึบแบบเนื้อสังขยานะเห็นไหม เนื้อฉ่ำนะหนึบฉ่ำ นะ อันนี้คือลักษณะวัดระฆังนะเราก็จะเห็นผงมวลสารเนี่ยเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมการ แห้งยุบยับย่นหดเหี่ยวนะ ขอซูมไปนิดนึง นี่ ลักษณะความเป็นจริงกับผิวพรรณวรรณะนะเห็นไหม เราก็ ดูรอบๆซุ้มนะเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นผงสีฟ้านะ พระกำแพงพระซุ้มกอนะผงวิเศษสีขาวนะนะ เห็นไหมเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอนะที่ ขอบซุ้มนะแล้วก็เหล็กไหลนะ นะ แล้วก็จะเห็นคราบแคลไซต์นะ ความหนึบฉ่ำหนึบนุ่มนะของ ผิวพรรณวรรณะนะนะเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอผงสีฟ้านะ กรวดสีเทานะเนี่ย แล้วก็เจอเราก็จะเจอผงทองนะเนี่ย ผงทองนะที่อยู่ในเนื้อนะฝังในเนื้อองค์พระ เนี่ย ทุกอย่างอะมันจะดูง่ายอะเมื่อเราตรวจสอบแล้วนะเมื่อเรา เข้าใจเรื่องมวลสารของวัดระฆังนะเห็นไหม กรวดสีเทาผงสีฟ้าผงสีเขียวอะไรพวกนี้นะ เนี่ยผงต่างๆของท่านนะเห็นไหม กับเหล็กไหลนะเนี่ยเหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลเงินยวงอะไรพวกนี้ เห็นไหมลักษณะความหนึบนะหนึบนุ่มนะ แบบเนื้อสังขยานะเห็นไหมหนึบนุ่มหนึบฉ่ำนะ นี่ เราจะเห็นพระกำแพงพระซุ้มกอนะที่ฝังอยู่ในเนื้อนะเนี่ย เห็นไหม นี่เราก็ดูตรวจสอบได้นะความเป็นจริงนะเนี่ยพระ ที่มันใช่แล้วก็ได้อายุแล้วก็มวลสารนะวรรณะนะเนี่ย ถ้าเราตรวจสอบเราก็จะเห็นมันนะความเป็นจริงนะใน พระสมเด็จแท้นะของหลวงปู่สมเด็จท่านเนี่ยนะเนี่ย การแห้งหดเหี่ยวยุบยับย่นนะ มวลสารนะเม็ดสีต่างๆไม่ว่าพระกำแพงพระซุ้มกอนะกรวดสีเทานะ เหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลเงินยวงนะเห็นไหมเนี่ยมันจะชัดเจนมันจะเห็นนะเนี่ย ของสีฟ้านะเนี่ยเห็นไหม เราดูเราก็จะเห็นนะเนี่ยมัน การหดเหี่ยวยุบยับย่นนะคราบแคลไซต์ฮะเนี่ย ธรรมชาตินั่นเองนะธรรมชาตินะหรือวันนะลุงลพบุรีจะเรียกวันนะความเก่านะ เนี่ยความเป็นจริงนะ ที่เราสามารถมองเห็นได้และตรวจสอบได้ด้วยการเข้ากล้องขนาดพันเอ็กนะเนี่ยอย่างเงี้ยเหล็กไหลไปดำอย่างเงี้ยเนี่ย พระกำแพงพระสมกอกรวดสีเทานะ มวลสาร ขอโทษด้วยฮะพอดีจาม เนี่ยคราบแคลไซต์ฮะ เห็นนะแต่ละชั้นนะ คราบแคลไซต์นะหรือว่าไข่น้ำปูนน้ำว่านนั่นเองคราบไข่ฮะเนี่ย การแห้งหดเหี่ยวฮะ เห็นนะ ธรรมชาตินะเนี่ย เนี่ยที่เราตรวจสอบได้ที่องค์พระนะกรวดสีเทานะนะเห็นนะเนี่ยเนื้อมวลสารนะ ไม่รู้ว่าเม็ดพระธาตุลุงลพบุรีจะเรียกแบบนั้นนะกรวดสีเทานะหรือว่าเป็นพระธาตุนะ เนี่ย เราตรวจสอบเราจะเห็นนะเนี่ยคือความเป็นจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้นะพระ แท้นะมันอยู่ที่เนื้อพระและองค์พระนะวันนะทุกอย่างนะอยู่ตรงนี้เอง นะใช่ไม่ใช่นะ เนี่ย เราก็ต้องดู แยกให้เป็นว่าเป็น เนื้อวัดระฆังเป็นยังไงอะไรต่างๆมีประกอบด้วยอะไรนะมวลสารเป็นแบบไหนนะ อันนี้มันเป็นเรื่องความรู้และการเรียนรู้ของเรานะ พอเราดูเป็นแล้วเราจะแยกออกว่าพระองค์นี้ เป็นพิมพ์เกศไชโยแต่การสร้างนะ ก็วัดระฆังนะ เนื้อวัดระฆังนะเนี่ย ก็จะเห็นผงสีดำนะ ผงสีดำก็เต็มไปหมดนะเขาเรียก บางทีก็จะเรียกว่าผงถ่านดำนะแต่เราก็เดาไม่ออกนะว่า ตกลงมันเป็นผงถ่านดำหรือว่าเป็นผงใบลานกันแน่นะมันแยกไม่ออกเพราะมันออกเล็กๆนะ ที่เรา แยกไม่ได้ว่ามันคือผงถ่านดำหรือว่าผง เนี่ยดำๆเนี่ยใช่ไหม ผงใบลานกันแน่นะดูแล้ว จากประสบการณ์นะลุงลพบุรีดูๆนะ คิดว่าคงเป็นผงถ่านดำนะเนี่ย เห็นไหม กระจัดกระจายดำๆนะเต็มไปหมดนะเนี่ย คราบน้ำปูนน้ำว่านนะเป็นแผ่นขาวๆนะหรือว่าแคลไซต์นั่นเองแล้วแต่จะเรียกกันนะ เนี่ย อ่ะโอเคนะสำหรับองค์นี้เราก็มาดูกันที่หน้าอกหน่อยนึงนะ เห็นนะหน้าอกนะการยุบ แห้งหดเหี่ยวนะเนี่ยดูนะ คราบแคลไซต์ในซอกแขนนะเห็นนะเนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ยคราบแคลไซต์นี่หน้าอกนะ นี่ ให้เราดูนะว่า หน้าอกของท่านนะเหมือนฟันหนูนะที่เราเนี่ยเหมือนเหมือนฟันนะ เหมือนฟันแล้วก็มีรากลงมานะ เป็นร่องนะ นี่นะ ก็คราบแคลไซต์นะเนี่ย เนี่ย แต่ละชั้นนะเนี่ยการ ตึงหดเหี่ยวแล้วก็เหล็กไหลนะเราจะเห็นนะอยู่ในเนื้อนะของสีฟ้านะเนี่ย การแห้งหดเหี่ยวยุบยับย่นนะ นี่ ความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความจริงนะของเนื้อนะมวลสาร ของวัดระฆังนะ อ่ะโอเคนะคราวนี้ เราก็ไปดูอีกองค์หนึ่งนะ องค์นี้นะฮะที่ว่าลุงลพบุรีถ่ายให้ดูเมื่อกี้นิดหนึ่งแล้วนะก็คือ เขาไปฝนทำยานะ ค่อนข้างจะสึกนะเพราะว่าการฝนค่อนข้างจะนั่นนะเนี่ย เราก็เห็นคราบแคลไซต์ที่เกาะอยู่นะคราวนี้เนี่ยแคลไซต์ทั้งนั้นนะ ก็คราบน้ำปูนน้ำว่านนั่นเองนะ คราบแคลไซต์หรือแคลเซียมคาร์บอเนตอะไรวะนี้เนี่ยเนี่ย ถูกฝนนะแล้วก็จะเห็นเหล็กไหลนะเนี่ย นะกรวดสีเทานะพระกำแพงพระซุ้มกอนะ เนี่ย เห็นนะกรวดสีเทานะ การแห้งนะ เห็นนะ ก็ถูกฝนนะแล้วก็เราจะเห็นมวลสารผุดโผล่เนี่ยเมื่อถูกฝนนะเนี่ย เห็นนะความหนึบของเนื้อนะเห็นนะ ผงถ่านดำนะ เนี่ย ผงต่างๆที่ลุงลพบุรีบอกว่าเป็นวัดระฆังเพราะว่าเราดูจากมวลสารนะเห็นนะ เมื่อเราตรวจสอบมวลสารนะพระถูกฝนใช้นะเนี่ย มันจะชัดเจนนะทุกอย่าง เนี่ยเห็นนะ อันนี้มวลสารวัดระฆังนะเห็นได้ชัดนะผงถ่านดำผง สีขาวนะผงวิเศษของท่านนะเนี่ย คราบแคลไซต์ถูกฝนไปแล้วก็เหล็กไหลนะ กรวดสีเทานะ เนี่ย เห็นนะ จะเห็นค่อนข้างจะชัดเจนเพราะ พระถูกฝนใช้นะผงถ่านดำค่อนข้างจะเยอะนะผงถ่านดำนะ เนี่ย การถูกฝนใช้ไปนะรอยสึกนะ รอยกร่อนที่ถูกฝนนะ ฝนทำยานะปีสองสี่หนึ่งหกนะ โรคห่าระบาดนะที่ประเทศไทยเราแล้วหลวงปู่สมเด็จท่าน มาเข้าฝันนะดูว่าเหล็กไหลนะ เหล็กไหลไปดำนะ เนี่ย เห็นนะ ขวดสีเทาฮะพระกำแพงพระสมกอนะผงวิเศษสีขาวนะ เนี่ย เนี่ยรอยหนึบรอยช้ำนะถูกฝนไปนะ เห็นนะ การสึกกร่อนนะ คราบแคลไซต์นะถูกฝนไป จน ดูไม่ค่อยเป็นชั้นใครชั้นมันนะ อ่ะโอเคนะก็นี่ด้านด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกันนะคราวนี้ เราก็จะดูองค์ที่ถูกฝนทำยาก่อนนะเห็นนะ เราจะเห็นนะว่า เขาจะมีเรื่องร่องรอย การสึกนะของการฝนนะ ของถ่านดำค่อนข้างจะเยอะนะเห็นนะ เราจะเห็นกระจัดกระจายเต็มไปหมดเพราะมันถูกฝนแล้วเราจะเห็นผงข้างในนะ เห็นนะกรวดสีเทานะพระกำแพงพระซุ้มกอนะ แล้วก็เหล็กไหลนะเนี่ย เหล็กไหลนะมีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะเหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวงนะผงถ่านดำค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็เหล็กไหล ผงวิเศษสีขาวนะเนี่ยอันนี้เหล็กไหลไผ่ดำนะเป็นก้อน นะเนี่ยเหล็กไหลไผ่ดำนะ ซูมมาดูนิดนึงนะ จะปรับให้ท่านได้ดูนะว่ามันคือเหล็กไหลเนี่ย เนี่ย เห็นนะเหล็กไหลนะเนี่ย กรวดสีเทานะเนี่ยเหล็กไหลไผ่ดำนะเหล็กไหลเงินยวงนะเนี่ยขาวขาวสว่าง เป็นเม็ดนะพระกำแพงพระซุ้มกอนะเหล็กไหลเงินยวง นะเนี่ยกรวดสีเทานะพระกำแพงพระซุ้มกอนะ เนี่ยกรวดสีเทานะ เห็นนะ ก็ผงถ่านดำนะในเหล็กไหลไผ่ดำนะเนี่ยเป็นก้อนนะ เนี่ยกรวดสีเทานะเหล็กไหลไผ่ดำนะ ผงวิเศษสีเหลืองนะเนี่ยเหล็กไหลนะเนี่ยเห็นนะ กระจัดกระจายนะเนี่ยเหล็กไหลเนี่ยเนี่ยเหล็กไหลนะสว่างเป็นเม็ดนะ เห็นนะแล้วก็ผงของท่านนะสีเทาๆแล้วพวกดินเจ็ดท่าเจ็ดโป่งเจ็ดปลาอะไรพวกนั้นนะ พระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ย เหล็กไหลเหล็กไหลไผ่ดำนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยกรวดสีเทานะผงถ่านดำนะกระจัดกระจาย เนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ย เห็นนะในเนื้อนะที่ถูกฝนไปนะเนี่ยเหล็กไหลนะ เนี่ย ถูกฝนจะเรียบนะ แต่ก็ยัง หลงเหลือร่องรอยนะคือผงวิเศษสีขาวนะดูนะ แล้วก็เรามาดูนะเหล็กไหลและพระกำแพงพระซุ้มกอนะ เหล็กไหลไผ่ดำนะ เนี่ยพวก คล้ายๆลักษณะเขาเรียกดินนะ ดินเจ็ดท่าเจ็ดสะอะไรพวกนั้นนะดินหลักเมืองอะไรพวกนั้นเนี่ย เห็นนะที่ถูกฝนไปนะเกลี้ยงเลยนะเนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอนะ กรวดสีเทานะ เนี่ย คือ เนื้อมวลสารของสมเด็จวัดระฆังนะเห็นไหมเหล็กไหลนะเหล็กไหลไพดำนะเนี่ย เห็นไหมพระกำแพงพระซุ้มกอนะเมื่อถูกใช้ถูกฝนไปนะมันก็ดูออกนะ ทำให้เราได้เห็นมวลสารนะดูความเป็นจริงนะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูหลังอีกองค์หนึ่งนะนี่ฮะ องค์ที่เราจะเห็นมวลสารผงสีต่างๆพระองค์นี้ไม่ได้ถูกใช้ฝนนะ ลุงลพบุรีก็นำเอาองค์ที่ เป็นเนื้อวัดระฆังนะเนี่ยชัดเจนนะดูนะเราจะเห็นเหล็กไหลนะเนี่ยเหล็กไหลไฟดำนะ มวลสารผงสีเขียวสีฟ้าอะไรวะนี่นะเนี่ย กับผงถ่านดำนะก็จะกระจายเต็มนะ นะพระกำแพงพระซุ้มกอนะ เนี่ยผงสีฟ้านะ กรวดสีเทานะ การแห้งนะยุบยับย่นหดเหี่ยวนะ เป็นรอยปูไต่รอยนอนด้นหรือว่ารอยจ้ำรูเข็มอะไรก็แล้วแต่จะว่านะ ก็เยอะแยะหมดนะมันตรวจสอบได้เห็นชัดเจนนะองค์นี้นะ เนี่ย ผงต่างๆนะ เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อขาวอมเหลืองนะ เนื้อออกจากเขาเรียกว่าแบบเนื้อสังขยานะเนี่ยผงสีเขียวนะกรวดสีเทานะ เห็นไหม เราซูมมาดูนิดนึงอ่ะนะก็จะเห็นนะแค่นี้ เห็นไหม คราบ เขาเรียกคราบแคลไซต์นั่นเองที่ปกคลุมที่ผิวนะแล้วก็ผงถ่านดำนะ เนี่ยคราบแคลไซต์ เห็นไหม ก็กรวดสีเทานะผงสีต่างๆท่านนะผงสีฟ้านะ เห็นไหม แล้วก็เม็ดเงินเม็ดทองนะเยอะแยะนะเต็มไปหมดนะเนี่ย นี่ เห็นไหม นี่คือเนื้อวัดระฆังนะเห็นไหม เมื่อเรามาดูกันแล้วนะเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่าพระสมเด็จ เกศไชโยงนี้เป็นเนื้อวัดระฆังนะ เราก็จะเห็นเหล็กไหลนะเห็นไหมกรวดสีเทาเนี่ยเหล็กไหลไฟดำนะ เห็นไหมเป็นก้อนเนี่ยนะกรวดสีเทาฮะ เนี่ยด้านหลังนะผงถ่านดำ เห็นไหม พระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ย นะผงสีฟ้านะ เนี่ย เห็นไหม มวลสารต่างๆผงวิเศษสีขาว นะ เห็นไหมเนี่ย ความจริงก็จะปรากฏให้เราเห็นตรวจสอบได้ฮะพระ เห็นไหม ผงวิเศษสีขาวของท่านนะเนี่ย เนี่ยผงสีเขียวนะเนี่ย ผงวิเศษสีขาวนะพระกำแพงพระซุ้มกอนะ มีทุกสีอะเนี่ยองค์นี้นะชัดเจนนะเนี่ย เห็นไหมพระกำแพงพระซุ้มกอเหล็กไหลไพดำเหล็กไหลเงินยวงนะ ผงสีต่างๆเออกล้องมัน เคลื่อนได้นะเนี่ยดูนะธรรมชาติการแห้งหดเหี่ยว อ่ะโอเคนะทั้งสององค์คิดว่า ชัดเจนนะให้ได้ดูความเป็นจริงกันนะพระ สมเด็จวัดระฆังนะเป็นพิมพ์ เกศไชโยนะเจ็ดชั้นนะ ทั้งสององค์นะ ที่นำมาทำคลิปองค์หนึ่งก็นี่ถูกฝนทำยานะ ปีสองสี่หนึ่งหกนะเนี่ยฝนทำยาก็เลยค่อนข้างจะเป็นแบบนี้นะ นะเราก็จะเห็นพอฝนไปแล้วเราก็จะเห็นเหล็กไหลบ้างเศษพระกำแพงพระซุ้มกอบ้างผงต่างๆครับผงวิเศษของท่านนะที่ผุดโผล่นะถูกฝนไปนะ เห็นนะแล้วก็นี้อีกองค์หนึ่งฮะก็ ไม่ได้ถูกใช้นะ ก็ทำให้ได้เห็น อัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะคือความหนึบนะ หนึบฉ่ำเนื้อขาวองค์เหลืองนะแล้วก็มวลสารต่างๆที่ออก ที่ผิวพรรณวรรณะขององค์พระนะเป็นเนื้อสังขยานะขาวอมเหลืองนะ มวลสารชัดเจนทุกตัวนะที่เราเห็นด้วยการเข้ากล้องขนาดพันเอ็กนะแล้วก็ตรวจสอบดูนะ ความหนึบฉ่ำนะเห็นนะขององค์พระ ด้วย อายุแล้วก็ด้วยมวลสารนะด้วยเนื้อนะ ของพิมพ์ของเนื้อวัดระฆังนะให้เราได้ดูกันได้ว่า มันเป็นยังไงนะตรวจสอบได้ได้รับรู้ว่าคือ เป็นพิมพ์เกศไชโยหรือว่าวัดระฆังนะ อ่ะโอเคนะก็คลิปหน้าเดี๋ยวเรา ก็ค่อยมา ศึกษากันนะ วัดระฆังกับวัดเกศไชโยนะ ก็เดี๋ยวเรามาทดลองทางแม่เหล็กกันนะทั้งสององค์ คิดว่าดูดนะเขาคงจะดูดอ่อนๆนะคิดว่านะ นะล้มใส่นะดูดอ่อนๆนะ ดูดไม่แรงนะ ใหม่นะ ทีหนึ่งนะ เห็นนะล้มใส่นะ อ่าโอเคนะอันนี้พิมพ์วัดระฆังนะเจ็ดชั้น เราก็มาดูองค์ที่ฝนทำยามั่งนะคันนี้นะ ไม่รู้ดูดหรือไม่ดูดนะองค์สอนทำยา ว่าแม่เหล็กลุงลพบุรีก็ ไม่ได้มาตรฐานนะทำขึ้นเองนะไม่ถึงกับ สี่พันห้าร้อยเก้า นะ อ่าล้มใส่นะถือว่าใช้ได้ฮะ ก็ทั้งสององค์ฮะ ไม่ได้แรงฮะแต่ก็ดูดพอๆกัน โอเคนะสำหรับคลิปนี้ลุงลพบุรีก็ได้หยิบเอาพระสมเด็จสององค์นะเป็นพิมพ์เกศไชโยเจ็ดชั้นนะ แต่เป็นเนื้อวัดระฆังนะนำมาทำคลิปให้ท่านได้ชมกันนะ องค์หนึ่งก็ค่อนข้างจะสึกเยอะนะเพราะฝันถูกฝนทำยาเมื่อปีสองห้าสองสี่หนึ่งหกนะปีที่โลกห่าลงนะ นะแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็เป็นเนื้อวัดระฆังที่ชัดเจนนะ ไม่ได้ถูกฝนทำยาหรือว่าไม่สึกไม่ก่อนนะไม่เหมือนองค์นี้นะ องค์นี้สึกก่อนก็ดีฮะทำให้เราได้เห็นมวลสารนะชัดเจนยิ่งขึ้นนะ เป็นพิมพ์ เกศไชโยเจ็ดชั้นนะวัดระฆัง โอเคสำหรับคลิปนี้คิดว่า มี ถ้าดีมีประโยชน์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ ก็ส่งต่อๆกันไปฮะเพราะว่าเราก็จะได้เห็น ความเป็นจริงนะลุงลพบุรีก็พยายามนะเอาความเป็นจริงนะ ที่ลุงลพบุรีมีอยู่นะ มันทำออกมาทำคลิปให้ท่านได้เรียนรู้ไปกับลุงลพบุรีนะ ก็คิดว่าดีมีประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้แน่นอนนะสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ